สวัสดีครับ ผมนาวาอากาศเอกศักดิทัศน์กุลวุฒิภาค ผู้อำนวยการกองวิทยาการกรมช่างอากาศครับ เราจะมาต่อกันในปัญหาข้อที่ 2 นะครับ สำหรับโจทย์ข้อที่ 2 นะครับ โจทย์กำหนดว่ามีชิ้นงานจำนวน 8 EA นะครับ ซึ่งมีserial ดังแสดงตามจอภาพ ถูกนำมาทดสอบว่าจะชำรุดณเวลาหรือชั่วโมงที่เท่าใดนะครับ ซึ่งได้ผลการทดสอบเรียงตามระดับเวลาที่ชำรุด ดังแสดงในตาราง โดยมีชิ้นงานจำนวน 5 ชิ้น ลูกศรสีแดงครับ และไม่ชำรุด 3 ชิ้น ลูกศรสีเขียว ซึ่งกรณี Sensor Data ค่า N ต่อ S เท่ากับ 8 ต่อ 3 และกรณีของ Non Sensor Data ค่า N ต่อ S เท่ากับ 5 ต่อ 0 โจทย์นะครับ ต้องการให้หาค่าเบต้าและค่าอัลฟาด้วย Weibull ด้วยวิธี Sensor และ Non Sensor และสร้าง Spreadsheet เพื่อเปรียบเทียบผลลัพธ์ที่ได้ ครับ เรามาดูวิธีการแก้โจทย์ปัญหาข้อที่ 2 นะครับ ให้เราทำตามขั้นตอนเหมือนกับโจทย์ข้อที่ 1 ที่ทุกท่านได้รับฟังไปแล้วนะครับ เริ่มต้นด้วยการใช้ Excel Template เพื่อเรียงค่า rank เวลาที่ fail จากน้อยไปมากนะครับ และค่า reverse rank เวลาที่ fail จากมากไปน้อย และหาค่า adjust rank นะครับ ค่า I นะครับ ให้ดูจาก Excel Template ประกอบ 2 ในการคำนวณค่า adjust rank นะครับ ค่า I นะครับ ได้จากสูตรก็คือในส่วนของ reverse rank นะครับ คูณด้วยนะครับ previous adjust rank ก็คือค่า adjust ก่อนหน้านั้นนะครับ บวกด้วย n บวก 1 และหารด้วย reverse rank บวก 1 นะครับ ลำดับที่ 3 ครับ เมื่อได้ค่า adjust rank แล้วนะครับ เราจึงหาค่า Bernard median rank หรือค่ามัธยฐานนะครับ โดยใช้สูตรนะครับ ค่า Bernard median rank นะครับ เท่ากับค่า adjust rank ลบ 0.3 หารด้วย n บวก 0.4 นะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็มาดำเนินการโดยการใช้ Excel Template คำนวณหาค่าแกน y นะครับ ก็คือเช็ค ln 2 ครั้งของค่า 1 หารด้วย 1 ลบ median rank นะครับ นั่นก็คือค่าของแกน y ในส่วนของค่าแกน x นะครับ เท่ากับ ln ของตัว t นะครับ หลังจากนั้นก็ไปสร้าง Weibull spreadsheet ครับ ถัดไปครับ เราก็จะเห็นในส่วนของ Excel Template สำหรับ Sensor Data ก่อนนะครับ เราจะมาดูในส่วนของ Sensor Data ที่แสดงในจอภาพนะครับ จะเริ่มตั้งแต่คอลัมน์ซ้ายมือสุดเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งจะอธิบายความได้ดังนี้ครับ ในส่วนของช่องซ้ายมือสุดช่องแรกก็คือ Specimen Failure นะครับ เราใส่เวลาที่ชิ้นงานชำรุด โดยเรียงจากเวลาที่น้อยที่สุดนะครับ ไปถึงเวลาที่มากที่สุด ในช่องที่ 2 คือ Serial Number ให้ใส่หมายเลขลำดับนะครับของ Serial Number ของแต่ละชิ้นงานนะครับ ตามจอภาพนะครับ ในส่วนช่องถัดไปครับ ช่อง F fail หรือ suspend นะครับ ให้ใส่ว่าชิ้นงานชำรุดนะครับ ก็เป็น F อันไหนไม่ชำรุดยังใช้งานได้ต่อก็เป็น S หรือ suspend นะครับ ในช่องถัดไปช่อง rank นะครับ เราก็ใส่เรียงจากค่าน้อยไปหามากนะครับ ในที่นี้มีจำนวนทั้งสิ้น 8 EA นะครับ ก็มี 1-8 นะครับ ช่องถัดไปครับเป็นช่อง reverse rank นะครับ เราก็เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับ ก็จะเริ่มที่ 8 ไล่ลงไปจนทั่งถึง 1 นะครับ ในช่องถัดไปเราจะหาค่า adjust rank นะครับ จากที่คำนวณตามสูตรที่แสดงตามจอภาพด้านล่างนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ adjust rank มานะครับ มีค่าตามจอภาพนะครับ ในช่องถัดไปครับ เราหาค่า median rank นะครับ เป็นค่า Bernard median rank ที่เรามีสูตรนะครับ ตามจอภาพด้านล่างนะครับที่เห็นนะครับ แล้วก็ได้ค่าออกมานะครับ ในช่องถัดไปนะครับ ในช่องในส่วนของ 1 หารด้วย 1 ลบ median rank นะครับ ใน Excel ก็จะคำนวณมาให้นะครับ มีค่าตามจอภาพนะครับ ในช่องถัดไปครับ take ln 2ครั้งนะครับของค่า 1 ส่วน 1 ลบ median rank ก็คือ take ln 2ครั้งของช่องก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จะได้ในส่วนของค่าออกมา อย่าลืมนะครับ ครับสำหรับนี้ก็คือจะนำไปใช้ในส่วนของค่าแกน y นั่นเองนะครับ ในช่องสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ take ln ของตัว specimen failure time ก็คือ ln t นั่นเองนะครับ Excel ก็จะคำนวณออกมานะครับ ให้ค่าในส่วนของช่องสุดท้ายออกมานะครับ เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ช่องสุดท้ายนี้เราจะไปใช้ในส่วนของแกน x นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเราได้ใส่ข้อมูลนะครับ ในส่วนของ Sensor Data นั้นแทบไม่แตกต่างอะไรกับข้อมูลของ Non Sensor Data เลย เพียงแต่เราเพิ่มการคำนวณในส่วนของ Adjust Length หรือค่า I นะครับ โดยใช้ Reverse Range และคำนวณ Bernard Median Range ทั้งนี้ให้สังเกตว่าหากข้อมูลใดที่เป็น suspend นะครับ เราจะไม่ทำการคำนวณในช่องนั้นๆนะครับ ต่อไปครับ เมื่อเราได้ใส่ข้อมูล Sensor Data ลงใน Excel Template เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสร้าง Weibull Spreadsheet โดยที่เราจะต้องตัดข้อมูลในช่องที่เป็น Suspend ออกนะครับ ก็จะเหลือเฉพาะในส่วนที่เป็น Fail นะครับ ดังแสดงตามจอภาพ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเราต้องตัดข้อมูลในส่วนที่เป็น rank number 3 number 4 และ number 6 ออกไปนะครับ ให้เหลือเฉพาะ 1 2 5 7 8 นะครับ ทีนี้ในการสร้าง spreadsheet นะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่โจทย์ข้อที่1นะครับ ที่ได้อธิบายไปแล้วในขั้นตอนในการสร้าง spreadsheet นะครับ ผมจะย้ำอีกครั้งนะครับ ก็คือไปคลิกไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ Option ไปที่ Add-ins นะครับ แล้วไปเลือกที่ Analysis Toolpak นะครับ เรากดโอเคนะครับ เข้าไปที่ Data Analysis นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Regression นะครับ หลังจากนั้นก็ไป Input Y Range นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Input X Range นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับที่ New Worksheet Pile นะครับ แล้วก็ Line Fit Plot ดังนั้นกดโอเค Excel ก็จะสร้าง Spreadsheet อย่างที่เห็นตามจอภาพนะครับ ในการสร้าง spreadsheet มีข้อควรจำอยู่ประการหนึ่งก็คือในช่องของ input y นะครับและก็ input x นะครับให้เราเลือกคอลัมน์ของค่าแกน y นะครับซึ่งเท่ากับค่า take ln 2ครั้ง1ลบ นะครับ1ส่วน1ลบ median rank นะครับ และในส่วนของค่าแกน y อันนี้คือค่าแกน y นะครับในส่วนของค่าแกน x นะครับก็เท่ากับในส่วนของคอลัมน์สุดท้ายคือ take ln ของในส่วนของตัว t นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับในส่วนก็จะปรากฏตามจอภาพก็จะออกมาเป็นกราฟนะครับเราก็ไปตกแต่งกราฟนะครับเพื่อให้สวยงามได้ขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็อ่านค่าในส่วนของค่าเบต้าและค่าอัลฟาได้ตามลำดับโดยในส่วนของค่าเบต้าครับเท่ากับค่า x variable มีค่าเท่ากับนะครับ ในส่วนของผิดจุดครับในส่วนของค่าอัลฟานะครับคือค่า exponential ในส่วนของ intercept value นะครับและหารด้วย x variable นะครับในส่วนของเบต้าตามของเซนเซอร์นี้เราจะได้ค่า 0.7572 นะครับและในส่วนของอัลฟานะครับเราจะได้ 29.54 ชั่วโมงโดยมีค่าความน่าเชื่อถือของข้อมูล R square อยู่ที่ 97.46% ครับ ทีนี้เรามาดูการคำนวณแบบ non sensor data บ้างครับ Excel Template สำหรับ Non-Sensor Data ที่แสดงในจอภาพนะครับจะเริ่มตั้งแต่คอลัมน์ซ้ายมือสุดไปทางขวามือนะครับซึ่งจะอธิบายดังนี้นะครับช่องในส่วนของช่องแรก Specimen Failure Hour นะครับให้เราใส่เวลาที่ชิ้นงานชำรุดโดยเรียงจากเวลาที่น้อยที่สุดไปถึงเวลาที่มากที่สุดโดยใส่ข้อมูลเฉพาะชิ้นงานที่ชำรุดเท่านั้นซึ่งในที่นี้มีอยู่ 5 ชิ้นงานนะครับในช่องของ Serial Number นะครับก็ให้ใส่หมายเลขลำดับนะครับเฉพาะชิ้นงานที่ชำรุดนะครับในช่องถัดไปคือช่อง fail หรือ suspend นะครับอันนี้ก็จะมีเฉพาะในส่วนที่มัน fail เป็น F นะครับ ในส่วนของช่อง rank นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่เรียงจากน้อยไปหามากก็คือ1ถึง5นะครับในส่วน 2 ช่องที่เหลือสำหรับ non sensor นะครับ reverse rank แล้วก็ adjust rank เราจะไม่นำมาคำนวณนะครับ ในช่องถัดไปก็คือในการหาค่ามัธยฐานครับ median rank นะครับก็ใช้สูตรนะครับ Bernard median rank เท่ากับ วงเล็บนะครับค่า n ลบ 0.3 หารด้วย n บวก 0.4 นะครับทาง Excel ก็จะคำนวณให้นะครับในช่องถัดไปก็คือการหาค่า1นะครับหารด้วย1ลบ median rank นะครับ Excel ก็จะคำนวณให้เช่นเดียวกันนะครับช่องถัดไปครับ take ln 2ครั้งของ1ส่วน1ลบ median rank นะครับก็ Excel ก็จะคำนวณออกมาให้นะครับอย่าลืมนะครับในส่วนของช่องนี้มันคือค่าของค่าแกน y นั่นเองเราจะเอาไปพลอตในส่วนของค่าแกน y นะครับในส่วนช่องสุดท้ายนะครับช่อง n specimen failure hours นะครับในส่วนนี้ก็คือ take ln ในส่วนของ t เข้าไปนะครับค่าที่ได้ออกมาในส่วนนี้ก็จะถูกนำไปใช้ในการสร้างพลอตกราฟค่าแกน x ครับ เมื่อเราได้ใส่ข้อมูลในส่วนของ non-sensor data ลงใน Excel template เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสร้าง Weibull spreadsheet ครับ โดยมีขั้นตอนเหมือนเดิมดังที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ในการสร้าง spreadsheet นะครับ ก็เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ข้อควรระวังก็คือประการหนึ่งก็คือในการใส่ input y นะครับ y length และก็ input x length นั้น ให้เราเลือกข้อมูลในคอลัมน์ของค่าแกน y นะครับ ซึ่งค่าเท่ากับในส่วนของ take ln 1ส่วน1 median rank นะครับ และในส่วนของค่าแกน x ซึ่งเท่ากับในส่วนของ take ln specimen period r เสมอนะครับ แล้วได้แล้วนะครับก็แต่งกราฟให้สวยงามนะครับ ในส่วนของ non-sensor spreadsheet ในข้อนี้นะครับ จะให้ค่าในส่วนของ beta นะครับ เท่ากับ 0.6807 นะครับ ค่าอัลฟาอยู่ที่ 19.53 ชั่วโมง นะครับ R square ครับ ค่าความ ในส่วนของค่าความน่าเชื่อถือได้นะครับ ข้อมูลนะครับ อยู่ที่ 98% นะครับ ทีนี้เรามาดูเปรียบเทียบกันระหว่าง Sensor Data และก็ Non Sensor Data ครับ จากกราฟที่แสดงนะครับ เราจะได้นำกราฟของ Weibull ทั้ง Sensor Data นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ และ Non Sensor Data ด้านขวามือนะครับ จากตารางด้านล่างของกราฟทั้งสองนะครับ แสดงให้เห็นว่าในกรณีที่เบต้าน้อยกว่า1นะครับ หรือค่า slope น้อยกว่า1นะครับ ในส่วนของ เซนเซอร์นะครับ จะให้ค่าที่สูงกว่า Non Sensor นะครับ ซึ่งค่าของเซนเซอร์คือ 0.757 นะครับ ของ non sensor คือ 0.681 จะเห็นว่า non sensor น้อยกว่านะครับ ในส่วนของค่าอัลฟานะครับ เซนเซอร์จะให้ค่าที่สูงกว่าค่าของ non sensor นะครับ ในโจทย์ข้อที่ 2 ในส่วนของอัลฟานะครับ ในกรณีที่เป็นเซนเซอร์จะให้ค่าที่ 29.54 ชั่วโมง ในส่วนของ non sensor จะอยู่ที่ 19.53 ชั่วโมงนะครับ นั่นก็คือค่าของ non sensor น้อยกว่านะครับ
ขออนุญาตถามครับ ผลที่ได้รับจาก Weibull Distribution ครับ เราจะนำมาใช้ประโยชน์อย่างไร ในการบริหารการส่งกำลังและซ่อมบำรุงพัสดุอากาศยานครับ
ครับขอบคุณสำหรับคำถามครับ ในส่วนของการใช้ Weibull นะครับเข้า จะมีประโยชน์ยังไงกับกิจการในกิจการเรื่องของ การซ่อมนะครับ เราจะเห็นว่ามีอยู่2ค่าก็คือค่าเบต้าและค่าอัลฟานะครับ เราจะเห็นว่าค่าเบต้าเนี่ยจะบ่งบอกถึงนะครับว่า พัสดุนั้นนะครับมีการชำรุดนะครับเป็นไปตามที่ทางผู้ผลิตได้ดีไซน์ไว้หรือไม่ ถ้าค่าเบต้าในโจทย์ข้อนี้เราจะเห็นว่าค่าเบต้าน้อยกว่า1นะครับ แสดงว่ามีการชำรุดเกิดขึ้นในช่วงของที่ เป็นลักษณะที่เป็น infant mortality นะครับ นั่นคือ beta หรือค่า slope น้อยกว่า 1 นะครับ ในส่วนของตามโจทย์นะครับ เราก็จะเห็นว่าค่าในส่วนทั้งสองส่วนนะครับ มีค่า beta น้อยกว่า 1 ซึ่งสิ่งนี้เราจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เราก็จะรู้ว่าในสิ่งที่ผู้ผลิตได้ดีไซน์นะครับ ในส่วนของ พัสดุชิ้นนี้ออกมานะครับ มีการชำรุดเกิดขึ้นก่อนที่ design life ที่กำหนดไว้นะครับ การเตรียมการนะครับ ในส่วนก็จะประโยชน์ของเราต่อไปว่า ของชิ้นนี้นะครับ เราก็จะไปดูว่าแหล่งผลิตเป็นใครนะครับ เราก็จะได้เหมือนกับว่าเราอาจจะต้องแบ็คลิสต์หรือจะต้องมอนิเตอร์เจ้าบริษัทที่ผลิตหรือแหล่งซ่อมที่ซ่อมพัสดุชิ้นนี้มานะครับ ประโยชน์ที่ 2 ก็คือเรารู้ว่านะครับ พัสดุชิ้นนี้จะชำรุดที่อายุการใช้งานเท่าไหร่คือค่าอัลฟานะครับ ก็จะมีการเตรียมการในส่วนของ พัสดุในส่วนของอะไหล่เพื่อที่จะมาใช้ ในกรณีที่พัสดุนั้นชำรุดนะครับ ก็จะเป็น 2 ส่วนที่จะมีประโยชน์สำหรับการใช้ Weibull Spreadsheet เข้ามาในการคำนวณนะครับ เรามาต่อกันที่โจทย์ข้อที่ 3 นะครับ ในเรื่องของ Weibull ที่ใช้นะครับ ในเรื่องโจทย์ข้อที่ 3 มีคำถามอยู่ว่า Main Gearbox นะครับของฮอนะครับจำนวน 8 EA ได้เกิดการชำรุดจำนวน 3 EA ณ เวลาชั่วโมงที่แสดงในตารางนะครับ ให้หาค่า Shape Parameter หรือค่า beta และค่าอัลฟาที่เป็น Sensor และ Non Sensor Data เพื่อเปรียบเทียบผลลัพธ์ และสร้างกราฟใน Spreadsheet นะครับ วิธีทำสำหรับ Sensor Data ก่อนนะครับ ให้เราทำตามขั้นตอนเหมือนกับโจทย์ข้อที่แล้วนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ใช้ Excel Template นะครับ เพื่อเรียงค่าในส่วนของ rank นะครับ เวลาที่ fail จากน้อยไปหามากนะครับ และค่า reverse rank นะครับ เวลาที่ fail จากมากไปหาน้อยนะครับ และ adjust rank ค่า i นะครับ ซึ่งคำนวณได้ในตามสูตรตามจอภาพนะครับ หลังจากนั้นเมื่อได้ค่า adjust rank แล้วนะครับ เราจึงหาค่า Bernard median rank นะครับ ซึ่งสูตรก็คือตามจอภาพนะครับ คือค่า i ลบ 0.3 หารด้วย n บวก 0.4 นะครับ หลังจากนั้นนะครับใช้ Excel ใน Excel Template นะครับคำนวณหาค่าแกน y นะครับ ซึ่งก็เป็นสูตรของ take ln 2ครั้งนะครับของ 1 ส่วน 1 ลบ median rank นะครับ และค่าแกน x นะครับ ก็คือ take ln ค่า t หลังจากนั้นก็จะไปสร้าง Weibull Spreadsheet ครับ Excel Template สำหรับ Sensor Data นะครับ ที่แสดงในจอภาพเราก็จะเริ่มตั้งแต่คอลัมน์ขอย้ำครั้งคอลัมน์ด้านซ้ายมือสุดไปขวามือสุด ขออธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่อง Main Gearbox นะครับเป็นช่องชั่วโมงที่ชำรุดนะครับให้เราใส่เวลาที่ชิ้นงานชำรุดโดยเรียงจากเวลาที่น้อยที่สุดไปหามากที่สุด ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น 8 EA นะครับช่องต่อมาคือช่องของหมายเลขอากาศยานนะครับก็คือ aircraft number ก็ใส่ในส่วนของหมายเลขอากาศยานลงไปนะครับในส่วนช่องถัดมาก็คือในส่วนของ main gearbox serial number นะครับว่ามี serial number อะไรบ้างนะครับก็ใส่ลงไปครับในส่วนช่องถัดไปนะครับว่า ตัว main gearbox นั้นนะครับมี fail หรือ suspend นะครับถ้า suspend ก็ใส่ S นะครับถ้า fail ก็ใส่ F นะครับในที่นี้จะเห็นว่าจะมีค่าที่เป็น fail อยู่ 3 รายการนะครับ ในช่องถัดไปครับช่อง rank นะครับก็ไล่เรียงตั้งแต่ 1 นะครับ ไปจนถึง 8 นะครับในช่องของ reverse rank นะครับก็ให้ใส่ลำดับที่โดยเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับในช่องถัดไปก็คือในส่วนของ adjust rank นะครับก็คำนวณนะครับตามสูตรที่เห็นตามจอภาพนะครับในส่วนที่เป็น suspend นะครับเราก็จะไม่มีค่าเกิดขึ้นนะครับในส่วนช่องถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของค่า median rank นะครับก็ใช้สูตรคำนวณตามจอภาพนะครับ ช่องถัดไปเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ1ส่วนนะครับ1ลบ median rank นะครับใน Excel ก็จะคำนวณให้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับในส่วนที่เป็น suspend ก็จะไม่มีค่าเกิดขึ้นนะครับก็เห็นว่าจะมีเฉพาะแค่ 3 ค่าที่มัน fail นะครับในช่องถัดไปก็คือ take ln 2 ครั้งนะครับของ 1 ส่วน 1 ลบ median rank นะครับก็จะได้ค่าออกมานะครับเช่นเดียวกันครับค่านี้จะถูกนำไปใช้พลอตกราฟในแกน y นะครับช่องสุดท้ายครับ take ln ในส่วนของตัว t นะครับ ค่าที่ได้ออกมาครับก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือจะถูกนำไปใช้ในการพลอตกราฟค่าแกน x ครับ เมื่อเราได้ใส่ข้อมูลในของ Sensor Data ลงใน Excel Template เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะสร้าง Weibull Spreadsheet โดยที่เราจะต้องตัดข้อมูลในช่องที่เป็น Suspend ออกทิ้ง ดังตารางที่แสดงนะครับด้านบนของจอนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเราต้องตัดข้อมูลนะครับ1 2 3 5 ออกนะครับ8ด้วยก็เหลือเฉพาะแค่ 4 6 7 3 3 ข้อมูลนะครับ3ตัวนะครับในการสร้าง Spreadsheet นะครับก็ยังคงมีขั้นตอนเหมือนเดิมที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับขอให้พวกเราได้ไปศึกษานะครับในเรื่องของการเข้าไปที่ไฟล์ Option นะครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับในการสร้าง Spreadsheet มีข้อควรจำเน้นย้ำนะครับข้อควรจำก็คือในส่วนของ Input Y length นะครับและก็ Input X length นะครับขอเน้นย้ำนะครับก็คือ 2 ช่องสุดท้ายนะครับช่อง take ln 2ครั้งนั่นคือในส่วนของ Input Y นะครับในส่วนของช่อง ln T นะครับในนี้คือ Input X นะครับขอเน้นย้ำตรงนี้นะครับ ในส่วนของโจทย์ข้อที่ 3 ในส่วนนี้นะครับเราในกรณีที่เป็นเซนเซอร์นะครับเราจะได้ค่าของเบต้านะครับก็คือ 0.8469 นะครับ แล้วได้ค่าอัลฟาอยู่ที่ 849.25 ชั่วโมงนะครับ ความน่าเชื่อถือได้หรือ R square นะครับอยู่ที่ 88.44% ครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของที่เป็น non sensor data กันบ้างนะครับ Excel Template นะครับสำหรับ Non-Sensor Data ที่แสดงในจอภาพจะเริ่มตั้งแต่คอลัมน์ซ้ายมือนะครับเน้นย้ำนะครับคอลัมน์ซ้ายมือไปถึงขวามือนะครับในส่วนของคอลัมน์แรกก็จะเป็นในส่วนของตัว Main Gearbox ที่ fail นะครับซึ่งมี3ตัวนะครับจำนวนชั่วโมงก็คือจากน้อยไปหามากนะครับในช่องถัดไปก็เป็นในส่วนของ Aircraft Number นะครับช่องถัดมาก็คือในส่วนของ Main Gearbox Serial Number นะครับช่องถัดไปก็คือในส่วนของตัว fail หรือ suspend ในส่วนนี้ของเนื่องจากเป็นตัว non sensor data ก็จะมีเฉพาะในส่วนที่เป็น fail เป็น F นะครับแล้วก็ในส่วนของเรียงลำดับเวลาที่ชำรุดจากน้อยไปหามากนะครับในส่วน 2 ช่องต่อมาคือในส่วนของ reverse range และก็ตัว adjust range นะครับในส่วนนี้เราจะไม่นำมาคำนวณนะครับไม่ not applicable นะครับในช่องถัดมานะครับหาค่ามัธยฐานหรือ median rank นะครับก็ตามสูตรจอภาพนะครับในช่องถัดต่อมานะครับ1ส่วน1ลบ median rank นะครับ Excel ก็จะคำนวณออกมาให้นะครับในที่นี้มีอยู่ 3 ค่า ช่องต่อมานะครับในส่วนของ take ln 2 ครั้งนะครับในส่วนของ1ลบ1ลบ median rank นะครับ Excel ก็จะคำนวณออกมาให้ 3 ค่า เน้นย้ำอีกครั้งนะครับในส่วนคอลัมน์นี้จะถูกนำไปพลอตกราฟในค่าแกน y นะครับในส่วนของคอลัมน์สุดท้ายนะครับในการ take ln ตัว t นะครับก็จะได้ค่าออกมานะครับค่านี้นะครับก็จะถูกนำไปพลอตในส่วนของค่าแกน x นั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ใส่ข้อมูลในส่วนของ non-sensor data ลงไปใน Excel template เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้สร้างในส่วนของ Weibull Spreadsheet นะครับ ซึ่งขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ อันนี้ขอให้ทุกท่านได้ไปศึกษาแล้วก็ทำความคุ้นเคยนะครับ ในส่วนที่เข้าไปในไฟล์ เข้าไปใน Option เข้าไปใน Add in นะครับ Analysis Toolpak นะครับ OK Data Data Analysis อันนี้นะครับ มันก็จะได้ในส่วนของ Spreadsheet ออกมา ซึ่งจะมีหน้าตาตามจอภาพนะครับ ก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการ input y range แล้วก็ x range นั้นให้เลือกคอลัมน์ให้ถูกนะครับ ในส่วนของ y เนี่ยจะอยู่ในคอลัมน์ในส่วนที่เป็นนะครับ take ln 2ครั้ง 1 ส่วน 1 ลบ median rank นะครับ ในส่วนของแกน y นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ take ln ในส่วนของตัวเวลาก็คือตัวที่ชั่วโมงที่เสียที่ชำรุดนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะได้กราฟออกมานะครับ ในส่วนโจทย์ในส่วนของโจทย์ข้อที่ 3 ในกรณีที่เป็น non sensor data นะครับ ก็จะได้ค่าออกมาในส่วนของ beta อยู่ที่ 4.113 นะครับ ในส่วนของค่าอัลฟาอยู่ที่ 746.70 ชั่วโมง ในส่วนของ R square หรือความน่าเชื่อถือได้อยู่ที่ 84.83% ครับ ถัดมาครับเมื่อนำสำหรับโจทย์ปัญหาข้อที่3นะครับเมื่อนำในส่วนของการคำนวณในส่วนของ Sensor Data เปรียบเทียบนะครับกับ Non Sensor Data นะครับอย่างที่ได้ ชี้แจงไปแล้วนะครับในส่วนของกรณีที่นะครับอันนี้กรณีที่เบต้ามีค่ามากกว่า1นะครับหรือค่า slope มากกว่า1นะครับจะทำให้ในส่วนของ Sensor Data นะครับกับ Non Sensor Data นะครับมีความต่างกันอย่างไรในส่วนของ Sensor Data นะครับจะให้ค่า น้อยกว่า Non Sensor Data นะครับจะเห็นว่า ค่า Sensor เนี่ยจะได้ 3.847 ในส่วนของ Non Sensor จะให้ 4.113 นะครับอันนี้กรณีที่เบต้ามากกว่า1นะครับหรือค่า slope มากกว่า 1 เช่นเดียวกันครับในส่วนของค่าอัลฟานะครับส่วนค่าอัลฟาเนี่ยนะครับเซนเซอร์ก็จะให้ค่าที่สูงกว่า Non Sensor ในที่นี้นะครับโจทย์ข้อที่ 3 ในส่วนของเซนเซอร์เนี่ยมีค่าอยู่ที่ 849.25 ส่วนค่า Non Sensor อยู่ที่ 746.70 นะครับซึ่งก็จะสูงกว่านะครับในส่วนของเซนเซอร์สูงกว่า Non Sensor นะครับในกรณีที่เบต้ามากกว่า 1 ครับ ครับสำหรับบทสรุปต่อไปนะครับผมจะส่งต่อให้กับทาง ผู้บรรยายต่อไปนะครับนาวากาศเอกชัยวัฒน์ คงเนียมนะครับมาบรรยายต่อในส่วนของ บทสรุปของ เรื่องของ Weibull Spreadsheet ครับ
ขออนุญาตถามพี่ม้าครับ พี่ม้าประโยชน์ของ Weibull เนี่ย แม้ว่าจะมีเครื่องข้อมูลการชำรุดจำนวนน้อยๆมาก อย่างเช่น main gearbox ในปัญหาที่ 3 4 ปีทั้งหมด8 เครื่อง
ครับ
พังอยู่แค่3เครื่อง ถึงแม้จะมีข้อมูล small population มากๆ น้อยๆมากๆเนี่ย มันก็ยังได้ค่าออกมาที่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้ ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่ง
เป็นประโยชน์ครับเราจะเห็น
ตามที่พี่เหลี่ยมเคยอธิบายว่าเป็นประโยชน์ของมันใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมเพราะเราจะเห็นว่าค่า R square ที่ได้เนี่ยค่าความน่าเชื่อถือได้ของข้อมูลนะครับก็อยู่ที่ 90 อยู่ที่ 80 ขึ้น 90 ขึ้นแสดงว่าแม้ว่าจะมีข้อมูลที่ ไม่มากนะครับจำนวนน้อยเนี่ยก็ได้ค่าออกมาที่น่าเชื่อถือแล้วก็ ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราเคยคำนวณในกรณีที่มี Data มากๆครับ
อย่าง <coughs> บางทีอุตสาหกรรมบางอย่างเขาสร้างอาวุธรบขึ้นมาในช่วงสงคราม บางทีเขาไป test เนี่ยเขารอให้สงครามจบก็ได้พอ test ไปแล้ว test 100อันมันไม่พังทั้ง100อัน แต่ถ้าเกิดเรารอให้มันพังทั้ง100อัน สงครามอาจจะเลิกไปแล้ว เพราะฉะนั้นคิดว่า Weibull เนี่ยถึงได้เป็นประโยชน์กับเรานะครับ
ครับถูกต้องครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ